Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สิบสองจุดหนึ่ง ลัคนาราศีกรกฎนะจ๊ะ คุณกรกฎนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม เรามาเช็คพลังงานคุณกรกฎที่มี relation อยู่ในช่วง loop ครึ่งหลังของเมษากันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะคุณกรกฎ ต้องถามพลังงานคุณกรกฎนะคะที่มี relationship นะ พลังงานตัวตนของคุณกรกฎในช่วงครึ่งหลังของเมษานี้เป็นยังไงนะคะ ตัวตนของคุณได้ Nine of Wands ดูคุณเหนื่อยนะกับ relation นะคะ ดูคุณเหนื่อย ดูคุณไม่ไว้ใจ ดูคุณแบบค่อนข้างจะระวังตัวพอสมควรนะ เอาล่ะ ขยายต่อ High Priestess น่าจะเป็นพลังงานของความรักที่มีมากกว่าคนสองคนนะคะ ไม่ว่าจะทางเขาและก็ทางเรา Wheels of Fortune เดี๋ยวต้องเช็คว่า วิวจะหมุนไปด้านไหนนะ จะหมุนไปทางความชัดเจนหรือจะหมุนไปทางอะไรที่ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ Two of Swords นี่ไง มันน่าจะหมุนไปทางที่ต่างคนต่างแยกย้ายมากกว่านะ คุณกรกฎ คุณต้องอาจจะต้องการความชัดเจนอะ Ten of Swords Relation คุณมีปัญหาจริงๆนะ คุณกรกฎ มันอาจจะเลือกไม่ได้ คือมันคงชัดเจนไม่ได้ด้วยเช่น ฝั่งที่คนที่คุณเข้าไปมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะชัดเจนกับคุณ คุณอยู่ในสภาวะของคนในเงามืด Page of Pentacles และอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบมีพลังงานของความเป็นเด็ก อืม แม่มดขอเช็คอีกสักสองใบ มีความเจ้าชู้นะ Seven of Cups คนที่อาจจะไม่รู้จักพอ ขอเช็คต่อก่อน Kings of Pentacles คนมากกว่าหนึ่งคนนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือมีคนมาแทรกในความสัมพันธ์นะ Hangman ไม่ว่าจะทางคุณกรกฎไปแทรกในความสัมพันธ์ของเขา หรือเขาเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เช่นถ้าคุณแต่งงานแล้ว ก็มีใครบางคนเข้ามาแทรก หรือคุณเข้าไปแทรกในความสัมพันธ์ของเขา แล้วเขาแต่งงานแล้ว หรือมีแฟนแล้วนะคะ หรือคบกันมานานนะ แต่คนสองคนนี้จะมีพลังงานต่างกัน คนหนึ่งจะมีอายุมากกว่า อีกคนหนึ่งจะมีความเป็นเด็กกว่านะคะ เด็กจริงอ่ะ อันนี้ไม่ใช่พลังงานของเด็กอ่ะ เด็กเลยนะคะ อายุต่างกันนะ ในคนสองคนที่จะต้องเลือกนะคะ ถามจักรวาลดีกว่า คุณกรกฎต้องตัดสินใจยังไง ในเรื่องความสัมพันธ์ของเขานะ Princess of Coins คุณค่อนข้างจะเศร้านะจ๊ะตอนนี้ sad สำหรับ situation นี้ใน relation ของคุณนะ <sighs> Oppression คุณกดดันตัวเองพอสมควรน่ะ มันอาจจะต้องมีไฟบังคับที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็จะต้องหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ใช่ ที่มันเหนื่อยนะ Six of Coins เช่นถ้ามีใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้คุณสดชื่นแต่ เขาอาจจะเข้ามาในในตรงที่คุณไม่ได้โสด เนี่ยแหละ มาแทรกนะ หรือคุณเข้าไปแทรก Kings of Coins คุณได้ Kings of Coins และ Kings of Pentacles นี่ไง เหมือนกันเห็นไหม มันเป็นการยืนยันจริงๆว่า เช่นคนนี้แบบอาจจะเป็นคนที่แบบแตกต่างจากคนที่คุณคบอยู่เลยนะ คนละพลังงานเลยนะคะ เลือกยากเลือกลำบาก ต้องตัดใจอะไรอย่างนี้ นี่ไง Five of Pentacles ต้องหันหลัง ต้องทิ้ง ต้องเท นะคะ หรือโดนเข้าหันหลังทิ้งเทก็เป็นไปได้นะ Nine of Coins คุณกรกฎพยายามหาความสุขให้ตัวเอง พยายามหาหลักยึดใจตัวเอง อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของงานแล้วก็เงินเป็นหลักนะคะ เพราะคุณเฮิร์ตจากความรัก Three of Arrows รักสามเศร้า มือที่สาม เราสามคน นี่คือพลังงานของคุณกรกฎที่มี relation อยู่ และคุณอยู่ในปัญหา รักสามเศร้า นะ เราสามคนนะคะ ถามจักรวาลดีกว่า ว่าบอกอะไรคุณกรกฎดี เรื่อง relation คุณกรกฎควรตัดสินใจยังไงเรื่อง relation ของเขานะจักรวาลได้โปรดเปิด ลิขิตฟ้าให้รู้ด้วย Free yourself นี่แหละ free yourself คุณต้องเดินออกมาจากอะไรที่มันไม่ใช่จากอะไรที่มันเหนื่อย จากอะไรที่มันต้องพยายามคนที่ใช่ไม่เหนื่อยและไม่ต้องพยายาม retreat อาจจะเป็นการหันหลังให้ความสัมพันธ์ การ เยียวยารักษาแผลใจ นะคะ จากคนที่แต่งงาน จากคนที่มีเจ้าของนะ engagement นะ หรือถ้าในทางกลับกันถ้าเขาสามารถตัดสินใจได้ ว่าจะเลือกคุณกรกฎก็เป็นไปได้ที่ว่าการตัดสินใจของเขาคราวนี้อาจจะนำพามาซึ่ง การแต่งงานการมั่นการสร้างครอบครัวนะคะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ เพราะว่าดูเหมือนพลังงานค่อนข้างจะลำบากในการที่จะตัดสินใจ พอสมควรนะคะ เหมือนคุณกรกฎถอยมาแล้วก็อยากอาจจะรอให้เขาตัดสินใจก็เป็นไปได้นะคะในคุณกรกฎบางคนถามครูบาอาจารย์ดีกว่าด้วยไพ่แม่มดซาร่านะ ที่แม่นวัวตายควายล้ม แม่มดขอเช็คพลังงานคุณกรกฎที่มี relation อยู่ว่า ถามครูบาอาจารย์ว่าเขาควรตัดสินใจยังไง จากคนเจ้าชู้ครูบาอาจารย์บอกคนที่มีครอบครัวแล้วพลังงานรักสามเศร้านะคะ คือถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณแต่งงานกับเขาแล้วแล้วคุณมีลูกกับเขาแล้วแล้วเขานอกใจคุณไป ก็ขอให้คุณ ยึดไว้ที่ลูกเป็นหลักนะคะแล้วก็ถ้าคุยกันได้เคลียร์กันได้ก็โอเคแต่ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็อยู่เพื่อลูกไปครูบาอาจารย์บอกอย่างนี้นะคะและส่วนคนที่ดีลกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็น่าจะเป็นการถอยออกมาเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจนะคะเพราะว่าเขาไม่งั้นครอบครัวเขาต้องแตกแยกเพราะเรานะคะ และ สำหรับคุณกรกฎที่ยังตัดสินใจไม่ได้ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกศีลธรรมก็แล้วกัน นี่คือพลังงานของคุณกรกฎที่มี relation อยู่ซึ่ง ถ้าเอาศีลธรรมเป็นหลักก็มันก็ไม่มีอะไรยากนะคุณกรกฎนะคะถูกต้องและถูกใจแน่นอนนะคะวันนี้ใช่พรุ่งนี้ใช่แต่ถ้าวันนี้ผิดพรุ่งนี้ผิดโอเค และในพลังงานทั้งหมดที่แม่มดว่ามา ก็อาจจะเป็นคุณกรกฎที่เป็นผู้ไปกระทำกับคนอื่นก็ได้นะคะ ถึงขั้นต้องหยิบพัดขงเบ้งขึ้นมาพัดเพื่อเรียกสติเรียกปัญญานะจ๊ะ ไม่มีอะไรยากถ้าเอาศีลเป็นกฎหมายประจำใจ โอเค ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณกรกฎที่เป็นโสดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ คุณกรกฎที่เป็นโสด หลังสงกรานต์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในช่วงลูปครึ่งหลังของเมษายนนี้นะจ๊ะ คุณกรกฎจ๋า แม่มด ขอเช็คพลังงานคุณกรกฎหน่อยแล้วกันนะ เอาล่ะ พลังงานคุณกรกฎที่เป็นโสดจักรวาลจ๋า ตอนนี้คุณกรกฎจะได้เจอใครไหมในช่วงลูปครึ่งหลังของเมษายนนี้ ใบแรกคุณได้ Nine of Cups Nine of Cups อืม รออะไรอยู่ เหมือนจะรออะไรดีๆ เหมือนมีอะไรดีๆจะเกิดขึ้น รอแค่เวลานะ เปิดงานมาจะเป็นยังไงบ้าง รอเวลาอะไร The Emperor เช็คต่อ The Emperor คือ Eight of Pentacles อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะมีการขยับขยายนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนนะจ๊ะ ดูดี Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า อาจจะได้เจอใครบางคน งานนำพามานะคะ มากับงาน Eight of Swords ขอเช็คต่ออีกสักสองใบ Strength Strength น่าจะเป็นคนเจ้าชู้ Ace of Wands Ace of Swords Strength คุณกรกฎน่าจะค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวเอง Queen of Wands ความรักไม่เอามุ่งแต่งานนะ เงินงานบันดาลสุขนะจ๊ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่างานจะดีด้วยนะจ๊ะ สำหรับคุณกรกฎที่โสด ทีนี้เช็คด้วยไพ่สำหรับนี้ดีกว่าว่า ความรักของคุณกรกฎที่โสด มันก็มีคนเข้ามาแต่ดูจะไม่สนใจใยดี บางทีอาจจะพูดเชื่อเฉือนตัดเขาไปเลยอะนะ ไม่เป๊กก็ไม่เอาอะไรเงี้ย เอาล่ะ เช็คต่อไม่รอแล้วนะ จักรวาลบอกอะไรดี transformation อืม คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอ อาจจะต่าง attitude กันนะ มองคนละมุมก็เลยยังโสดต่อเหรอ Oppression คุณอาจจะยังไม่ลืมความรักครั้งเก่า ยังเข็ด เข็ดขยะ ความรัก อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าๆด้วยพลังงานนะคะ มีการรอการกลับมาของใครบางคน และในคุณกรกฎบางคนอาจจะมีการกลับมาของใครบางคน ซึ่ง นี่ไง Two of Cups ถ้าไม่กลับมาของคนเก่าๆ ก็เป็นเจอคนใหม่ๆ ที่มันมีทั้งสองพลังงานเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า แต่คนเก่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า King of Cups เขาก็ยังไม่ลืมคุณหรอก แต่เพียงแต่ว่าเขาจะนิสัยเขาจะแก้ได้หรือยังนะ Four of Cups ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างรอเวลาที่จะได้คุยได้เคลียร์กันนะคะ อาจจะเป็นใครบางคนอย่างที่แม่มดบอกแหละ Queen of Steps ตอนนี้คุณก็ทำงานสนุกกับงานนะ แต่ความรักครั้งเก่าก็ยังไม่ลืม ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ นี่คือพลังงานของคุณกรกฎที่เป็นโสด เดี๋ยวเราเช็คจาก เอ่อ จักรวาลดีกว่าว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณกรกฎที่เป็นโสด มีพลังงานการกับการกลับมาของคนเก่านะคะ หรือคนในอดีตอดีตชาติก็ได้ มีพลังงานของการรอคอยสำหรับคุณกรกฎบางคน รอคอยคนนั้นแหละ คนที่คุณทิ้งมานะ คนที่คุณหันหลังเทบล็อก คุณยังไม่ลืมความเจ็บปวดครั้งเก่าๆนะ อืม Love yourself first นี่คือพลังงานของคุณ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะนะ มันไม่มีใครรักเราเท่าเรารักตัวเองหรอก คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย เขาต้อง ไม่ยอมให้เราเหนื่อยเพราะเขาสิ ถ้าเขารักเราจริง attraction นะ รักตัวเองนะจ๊ะ แล้วก็หาอะไรที่มันแบบ attract คุณ หรือคุณไป attract ใคร forgive and learning ควรจะให้อภัยตัวเองเนาะ แล้วก็ถอดบทเรียนจากอดีต นะโง่มาก่อนฉลาดผิดเป็นครูนะคะอดีตคือบทเรียนแล้วเราถอดบทเรียนมานะ Chemistry Attraction แน่นอนว่าในคุณกรกฎบางคนอาจจะได้เจอใครบางคนนะจ๊ะหรือเป็นคนเก่าๆที่กลับกลับมาแล้วเคมีมันมันเคยตรงกันมาก่อน ก็เป็นไปได้นะคะแต่ทีนี้ว่าจักรวาลก็เตือนว่าให้คุณ love yourself first แล้วก็ forgive and learning forgive and learning อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นมีการมาขอโอกาสของใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆที่คุณรอเขาอยู่ทีนี้จะใช้ไพ่ ครูบาอาจารย์ ให้แม่มุสราเช็คให้ว่าเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะคุณกรกฎจ๋าครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกคุณ ขอให้คุณข้ามผ่านพ้นนะดูวุ่นวายทั้งคนที่มี relation และ <laughs> เขาบอกคุณโสดสวยหล่อและรวยมากอยู่ตอนนี้ จริงๆ อีกใบหนึ่ง มีความสำเร็จรออยู่นะคุณ เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรไม่ไม่มีปัญหาเลยนะเรื่องงานเรื่องเงินดีนะคะมีความเจริญก้าวหน้าดีแต่เรื่องความรักดูจะห้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีใครได้ทุกแง่อยู่แล้วงานเงินความรัก win love แต่ไม่ win game win game แต่ไม่ win love นะ คุณอาจจะ ทีนี้ว่า attraction กับ chemistry มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะไปเจออะไร passion ในเรื่องของงานแล้วคุณก็สนุกกับมันคุณ enjoy กับความสำเร็จที่เกิดขึ้น enjoy กับรายได้ enjoy กับงานตอนนี้การเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ นี่แหละคือพลังงานของคุณกรกฎที่เป็นโสดแล้วก็ดูดีแหละนะเพราะว่าครูบาอาจารย์บอกสำเร็จก็คือสำเร็จนะนะหรือเป็นพลังงานของใครบางคนที่เดินทางมาจากแดนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างเมืองต่างประเทศอาจจะพบกันในออนไลน์แต่ทีนี้ว่าบอกได้เลยนะว่าพลังงานของออนไลน์ที่โดยเฉพาะในเว็บหาคู่แม่มดจะไม่สนับสนุนนะเพราะว่าเข้ามาปรึกษาแม่มดเยอะมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของพรหมลิขิตมันเป็นเรื่องของดิจิตอลลิขิตนะคะ ก็จะค่อนข้างจะผิดหวังกันเยอะนะคะแล้วก็ ผิดหวังเยอะอะพูดตรงๆแล้วก็ ในพลังงานทั้งหมดที่ว่ามาอาจจะเป็นคุณกรกฎไปกระทำกับคนอื่น ก็ได้นะจ๊ะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยโอเค คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามด้วยไม่ต้องไปวิ่งตามวิ่งหนีอะไรก็ตามแต่นะ ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันเจอกันเองโอเค ความอัศจรรย์ของพลังงานในโลกนี้มันมีอยู่นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆ แม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่า เอ่อเวลาที่จะมาปรึกษาแม่มดให้ส่งเฉพาะรูป นะคะของคุณและของคนที่คุณจะถามถึงวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากไม่เอานะจ๊ะลัคนาราศี ไม่ต้องนะจ๊ะแม่มดใช้เฉพาะ รูป only โอเค แล้วยังไงเราเจอกันที่ อี พี สิบสาม นะคะในพฤษภาคมโอเค ปักบุยจ้าคุณกรกฎจ้า